สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะโหเช้านี้กราฟโครงสร้างสวยมากเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะ วันนี้วันจันทร์กราฟวิ่งแล้ว <laughs> นะคะแล้วก็น่าจะวิ่งได้แบบว่าดีด้วยเนาะอืม ดูจากโครงสร้างแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเบรกเนาะกราฟเบรกไปตามที่โค้ดวาดเนี่ยค่ะนะคะก็เกิดว่าเกิดเบรกเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาถึง เอ่อแปดสิบนะคะแปดสิบหก อ่าเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสามร้อยถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ retest กลับมาก็คือมีโอกาสที่จะ breakout channel ด้วยเนาะมีโอกาสที่จะ breakout channel แล้วก็เปลี่ยนทิศทางนะคะ เปลี่ยนทิศทางเป็นจากที่ลงมาก็คือขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดว่านะกราฟไม่ผ่านอะมันก็เอ่อกราฟอยู่ข้างล่างนะข้างล่างเนี่ยก็จะลงได้นะคะ แต่ถ้ากราฟยืนตัวอยู่ข้างบนนะคะถ้ากราฟยืนตัวอยู่ข้างบนแบบนี้อืม มีโอกาสที่จะขึ้นไปนู่นเลยนะคะ ขึ้นไปถึงนู่นตอนนี้ก็คือ break high ละ ขึ้นไปถึงนู่นเลย สามพันสามร้อยเจ็ดอ่าสามพันสามร้อยเจ็ดนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงตรงนั้นนะ หนึ่งสองสามสี่ อ่า โอเคเนาะ สำหรับโค้ดนะคะมาจุดนี้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าเกิดว่ากราฟยืนเหนือราคา high เก่านะคะหกสิบเก้าเจ็ดสิบมา retest มาก็ buy ขึ้นไปอย่างเดียวเลย อืม follow buy อย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ <coughs> เนื่องจากกราฟนะคะทำเป็น double bottom แล้ว อืมเบรกขึ้นไปปุ้ยปุ้ยนะคะ ก็ ใครที่ได้ buy ก็ buy ไปตั้งแต่โซนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ buy ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวกราฟมันก็ย่อมารับนะคะก็ลอง buy สั้นดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟไปกองอยู่ข้างบนทั้งหมด กราฟไม่ลงนะคะกราฟขึ้นอย่างเดียวเลย นะ แล้วก็มีเป้าหมายค่อนข้างไกล แล้วยิ่งถ้าเบรกสาม อ่าถ้ากราฟไปถึงสามพันสามร้อยเจ็ดนั่นหมายความจากที่วัดไปเมื่อกี้นะคะ ก็หมายความว่าสามร้อยเจ็ดใช่ไหมคะ หมายความว่ากราฟ breakout channel นะ อืม กราฟ breakout channel นะคะ retest กลับมาก็บิน นะ หรือ retest กลับมาขึ้นมาทำเท่าที่เดิม แล้วก็กลับเดิมก็มีสิทธิ์ลงได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ <coughs> รู้จักโครงสร้างแล้วน่าจะครบ อืม แล้วถ้าเกิดว่ากราฟเบรกขึ้นมาถึงอย่างนั้นได้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น double bottom ทันทีนะคะถ้ากราฟเบรกขึ้นมาถึงอย่างเงี้ย ตรงนี้จะกลายเป็น double bottom แล้วก็ขึ้นนะคะ ขึ้นแบบไหนก็ขึ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ พอเขาเป็น double bottom เขาก็ขึ้นเห็นไหมอืม ขึ้นเลยนะจ๊ะ อ่าสอง โอเค ถ้าเขาขึ้นเลยแบบนั้น <coughs> ก็นู่นเลยค่ะ สามพันสามร้อยสี่สิบกว่ากว่าถึงห้าสิบสามก็คือ channel เก่าเนาะ channel นี้ อะดูซิว่าขึ้นมาแล้วจะเบรกได้ไหม ถ้าขึ้นมาแล้วเบรกได้ โอเคเลย ปิงถ้าขึ้นมาปุ๊บเบรกได้ปุ๊บก็โอเค retest กลับมาก็ไปต่อนะคะ ไปต่อเลยถึงนู่นเลยอ่าสี่ร้อยกว่าอะไรไปนู่นนะคะ อืม นี่คือโครงสร้างนะคะ ก็กราฟก็วิ่งตามโครงสร้างอะค่ะนะคะโค้ชก็วิเคราะห์ตามโครงสร้างของกราฟนะคะ เราไม่สามารถกำหนดได้หรอกว่ามันขึ้นนะมันลงนะอะไรไม่ค่ะ ก็คือวิเคราะห์ตามโครงสร้างนะคะ ตามโครงสร้าง อย่างตรงนี้เขาก็เป็นนะ double bottom มา แต่เขาไม่เบรกไงอืมเบรกไม่ได้นะคะ ก็ต้องลงใช่ไหมคะ ลงมาทำโครงสร้างใหม่ ลงมาใหญ่เลย อืม แต่อันเนี้ยดูซิเบรกที่หนึ่ง ถ้าเบรกที่หนึ่งได้โอเค เบรกที่สองได้ไหมอ่าได้แต่เบรกได้ก็ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วจังหวะเบรกที่สองเนี่ย break channel อันเนี้ย ถ้าเขาเบรกได้ปุ๊บเนี่ย งานมันใหญ่เลยนะวิ <laughs> มันไปได้ไกลเลยนะเออก่อนจะชน channel นี้มันก็ไปตั้งนี่นะสี่ร้อยเนี่ยใช่ไหมเออแล้วก็ถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้ด้วยก็ยาวเลยนะวิอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเขาเขาก็ไปทีละ step by step ของเขาอะนะคะ มันอยู่ที่เรานะว่าเรามองว่าเออเฮ้ยมันผ่านไม่ผ่านถ้ามันไม่ผ่านเราก็เล่น sell แค่นั้นเอง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออไม่ฉันไม่ไม่ sell อะฉันรอช้อนอะรอช้อนก็ต้องรอให้มันมาแถวแถวแนวรับแค่นั้นเองค่ะไม่ได้ยาก มันบางคนบอกเว้ยมันไม่เห็นขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยประเด็นคือกราฟมันก็ขึ้นลงขึ้นลงนั่นแหละอืมถ้าเราอะเราอะเราเข้าตรงไหนเราเข้าตรงไหนคะเข้าได้หรือเปล่าอืมเห็นไหมที่โค้ชบอกว่ามันจะต้องเบรกนะต้องเบรกก่อนนะคะแล้วเราต้องให้มันเบรกก่อนนะคะเราถึงจะมัน retest กลับมาเราถึงจะ buy ได้นะคะแต่ถ้าใครที่จะแบบเล่น sell อะค่ะก็นี่ไงนะอันนี้กราฟนี้ ขึ้นมาปุ๊บ sell มันสูงอะต้อง test อะอืม test sell นะคะ แต่ว่ามันไม่รู้ดิ มันอาจจะลงไปไปนิดนึงอะค่ะแล้วแล้วเพื่อจะทำขึ้นต่อหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้อะเนาะอืมแต่ถ้ามันมาชนแนวต้านแถวเนี้ยแถวที่มันเบรกลงมา มันก็จะลงนะคะก็จะลงแล้วก็เกิดว่ามันมันมันลงเบรก break break อันนี้ราคาเก่านี่ ทำไมถึงให้ buy ตรงนี้ ก็มันมาเดี๋ยวมันก็ขึ้น แต่ถ้ามันเบรกได้ แล้วแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมัน retest แล้วมันก็ลงอย่างเงี้ย มันก็จะลงนู่นเลยสามพันเจ็ดสิบถ้ามันเบรกได้นะ ถ้ามันเบรกตรงนี้เลยนะคะเบี่ยงละ retest มาก็ลง อันเนี้ยก็คือเบรกนะคะ เนี่ย break retest แล้วก็ลง แต่ก็ดูว่า retest เนี่ยจะ re แบบไหน re re เพื่อขึ้นหรือว่า re เพื่อลง มันจะมีโครงสร้างอยู่ตรงนี้ให้เราดูนะคะ อ่ามาถึงโซนบนเนี้ย test sell เปี้ยงก็เก็บกำไรได้นะคะ หรือเอ่อมันเบรกเปี้ยงถึงค่อย buy นะอ่าให้มันราคามันขึ้นไปค่อย buy นะคะ ตรงเนี้ยเป็นราคา sell เนาะโอเคนะคะโค้ชก็จะให้มองประมาณนี้นะคะโค้ชมองได้ประมาณนี้นะหนึ่งทุ่มตรงเจอกันเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นโครงสร้างใหญ่นะคะ อย่าง เอ็ม สามสิบหรือว่าอะไรเงี้ย มองขึ้นอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ได้มองลงนะคะอืมเนี่ยค่ะเป็น ถ้าเบรกได้ เบรกได้ถึงจะ buy นะคะ ถ้าเบรกไม่ได้ไม่ buy ค่ะอ่าอันนี้คือราคาตั้งรับตั้งรับแบบเนี้ยแต่เขาลงมาทำโครงสร้าง ถ้าเกิดว่าเขาลงมาเอ่อทำโครงสร้างใดๆเราก็ต้องรอให้เขาเลือกว่าเขาเลือกข้างบนหรือเขาเลือกข้างล่าง ใช่ไหมแต่ถามว่าเก็บกินข้างในได้ไหมเก็บได้เก็บสั้นสามร้อยห้าร้อยจุดได้เยอะแยะเพราะว่ากราฟวิ่งเป็นพันนะกราฟวิ่งเป็นพันจุดนะคะ อืม อย่างอย่างขึ้นมาตรงเนี้ย ขึ้นมาตรงนี้ก็สี่พันจุดเข้าไปแล้วอะเราเก็บสามร้อยห้าร้อยจุดปลอดภัยนะคะ เนี่ย ลงมาอีกก็สองพันจุด อืมขึ้นไปอีกไหมขึ้นไปอีกก็อีกสองพันจุด เก็บได้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องต้องเข้าใจว่าเราเข้าแล้วอย่าทิ้ง อืม เพราะว่ากราฟยังไม่เลือกข้างนะคะ ถ้ากราฟเลือกข้างแล้วอะเราค่อย follow ยาวเนี่ยได้ เหมือนอันเนี้ยค่ะอันเล็กๆเนี่ยกราฟเลือกแล้ว follow ยาวได้สามสี่พันจุดเนี่ยได้นะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาลงมาแล้วขึ้นไป ลงมาขึ้นไป เบรกข้างบน เราก็เลือกข้างบน ถ้าเบรกข้างล่าง ก็เลือกข้างล่างค่ะ ก็อาจจะ retest กลับมาถึง low เก่าประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็อาจจะขึ้นไปเพื่อที่จะ break out สามร้อยห้าสามร้อยเจ็ดอย่างที่ว่านะคะ ขึ้นไปเบรกปุ๊บอ่ะถ้าเบรกปุ๊บ retest มาก็ค่อยว่ากัน ก็ค่อยบินขึ้นไปนะคะ โครงสร้าง มันก็จะเป็นไปตามโครงสร้างของมันนะคะ เราไม่สามารถจะ เฮ้ย มันขึ้นแล้ว buy เลยไม่ใช่นะคะ <laughs> ถ้ามันมาโซนนี้เราเล่น sell ได้ไหมได้ค่ะ เพราะว่ามันชน trend line เนาะ ต้องเป็น sell แล้วแหละ แต่ว่า sell แล้วเราก็ต้องเก็บไงเพราะว่าเวลาเขาเบรกไปเราเขาเขาเบรกไปปุ๊บเรา sell มาปุ๊บเนี่ยมันก็ retest เนี่ยอาจจะ re มาถึงนี้ก็ได้ ค่อยขึ้นไป อย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือถ้า re มาปุ๊บทะลุอ่ะทะลุเลือกข้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ต้องหาจุดเข้าให้เจอนะเราไม่สามารถเราไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมดนะคะเราก็แค่ได้กำไรทุกครั้งที่เราเข้าแค่นั้นก็พอแล้ว <laughs> ทุกครั้งที่เข้านะเราต้องรู้จุดเข้าเนาะจุดเข้าที่โค้ชมองก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ นี่เนาะสำหรับโค้ชนะคะก็คือมันเบรกก็จริงอยู่นะแต่มันก็เดี๋ยวมันลง <coughs> ดูแล้วน่าจะทำน่าจะทำ falling หรือเปล่าเออถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไปเลยไปเลยก็มีโอกาสที่จะเป็น double bottom แต่ถ้าลงมาอีกนะก็มีโอกาสที่จะเป็น falling นะคะถ้าไปเลยก็จะจะย่อไม่เยอะนะอืมย่อไม่เยอะย่อนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปเหมือนข้างล่างเนี้ยค่ะเหมือนตรงเนี้ย <coughs> แล้วนิดๆหน่อยๆก็ไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะทำ falling เขาต้องลงมาอีก ทีนี้เขาจะเลือกละว่าเขาจะไปไหนคะโอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากมุมมองไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันหนึ่งทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ